สวัสดีชาว Five Nights at Freddy's ทุกท่านนะครับพบกับรายการ Five Nights at Freddy's Theory รายการที่พวกคุณเป็นเรียนรู้สนุกของเราครับ ก็วันนี้นะครับเราเอ่อมาดู teaser ใหม่ของ Five Nights at Freddy's สี่ กันนะครับ ก็เป็นรูปหมวกสีม่วง นะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเด่นไม่ก็พับเพจนะฮะเสือกออกมาเป็นหมวกส้นตีนกับโบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค <laughs> นะฮะ โอเค ก็สำหรับหน้าเว็บนะฮะ ก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ทีแล้วก็รูปนะฮะ เป็นรูปหมวกสีม่วงนะฮะ แล้วโบไทสีม่วงนะฮะ มันมีโอกาสเป็นไปได้สองอย่างนะฮะ ที่จะเป็นของ Purple Guy และ Shadow Freddy เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่า Shadow Freddy เนี่ย ถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ย มันจะเอ่อมีตัวสีม่วงใช่ไหมฮะ เราก็สามารถเดาได้ว่าเนี่ย มันเป็นสีม่วง มันก็อาจจะเป็นของมันก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นของ Purple Guy เพราะอะไร เพราะว่า Purple Guy เนี่ย ก็ที่อยู่ในมินิเกมก็คือตัวสีม่วงใช่ไหมฮะ ก็คือออกม่วงๆนะฮะ เอ่อ โอเค เราอาจจะได้เห็น Purple Guy กันใน Five Nights at Freddy's สี่ ก็เป็นได้นะครับ ก็นะฮะ เป็นหมวกนะฮะ แล้วก็เราไปดูภาพเพิ่มแสงกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มแสงให้ดูสดๆนะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งคอมค้าง เออ โอเค นะฮะ มาปรับที่ Brightness นะฮะ โอเค แล้วเพิ่มแสงนะฮะ โอเค เราลองเพิ่มแสงกันดูนะฮะ โอเคนะฮะ เราเพิ่มไปแค่นี้ก่อนนะฮะ โอเค ก็นะฮะ ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปนะฮะ อ่า ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปตรงนี้นะฮะ ท่านเห็นอะไรไหมฮะ ท่านเห็นฟันฮะ อืม เห็นฟันปะฮะ ถ้าเกิดมองไม่เห็นก็ไปปรับเพิ่มแสงเอากันใน Photoshop เอากันเองนะฮะ หรือไม่ก็ในทรายนะฮะ ก็ไป คือ คือโปรแกรมเพิ่มแสงอะไรก็ได้หาเอานะฮะ โอเคนะฮะ มาเข้าเรื่องกันต่อนะฮะ เป็นฟันแหลม ของใครวะ นะฮะ เรามีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะเป็นของ Foxy นะฮะ ไม่ก็บอนนี่ ไม่ก็ตัวอะไรก็ช่างมันนะฮะ ซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นฟันนะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าฟันใครนะ เดี๋ยวเราดูกันใน teaser หน้านะครับ อ่ะ นะฮะ ก็ โอเค มันยังไม่หมดแค่นี้ฮะ ให้เราลองเพิ่มแสงไปอีกสัก เอ่อ นิดนึงนะฮะ โอเค แค่นี้ยังไม่พอฮะ ถ้า เพราะว่าเรายังไม่ค่อยเห็นนะฮะ เออ ต้องเพิ่มไม่เห็น อ่า โอเค แค่นี้ก็ เออ อีกนิด <laughs> อ่า เอาไว้ เอาให้เห็นหมดเลยอ่ะ เออ อ่า โอเค เห็นแล้วนะฮะ โอเค มาซูมกันดูที่ตรงนี้นะฮะ เขียนว่า property of เอฟ อาร์ แล้วก็ face ออกไปเป็น อี อาร์ นะฮะ เป็นอะไรฮะ ทรัพย์สินของ เอฟ อาร์ E R อะไรฮะ ผม มันแปลว่าทรัพย์สินของ เอฟ อาร์ E R มันคืออะไรฮะ ที่ผมคิดไว้อาจจะเป็น property of Freddy Fazbear เอ้ย ไม่ใช่ property of อ่า Fazbear เอ้ยช่างมันเถอะนะฮะ เราก็คิดว่าเป็น Fazbear เอ้ย Freddy อะไรวะ เออ <laughs> อ่ะ นะฮะ นั่นแหละ เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็ขออภัยตะกี้นะที่พูดวนๆนะฮะ เพราะว่าไม่ได้จดสคริปต์มานะฮะ ขออภัยอีกครั้งนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณนะฮะ ที่ติดตามชมนะฮะ โอเค อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์นะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ เราได้ทำการซื้อเกมมาเต็มเลยนะฮะ ไม่แน่ใจจะเล่นเกมอะไรก่อนดีนะฮะ สองอันนี้ไม่เล่นนะฮะ Unturned เล่นดีไหม อันนี้ อันนี้ไม่ต้องสนใจฮะ เพื่อนส่งมาให้ Overcast ไม่รู้เป็นเกมอะไร แต่ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยบอก Knock Knock ก็ไปดูของพี่เอกก็คงจะรู้ Battle Block Theater อ่า อาจจะได้เล่นกับ Lucky Channel นะฮะ ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ถ้าที่ผมอยากเล่น ผมอยากเล่น Battle Block Theater กับ Luck นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นคลิปฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย